สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วครับ เรามาล่า Nugget ครับไก่ทอดอีกครั้งหนึ่งครับ ผม BIGAJUU นะครับผมกลับมาอีกครั้งครับ มาบอกจุดต่างๆครับ ที่พบเจ้า bandit ครับ เราจะมารวยไปด้วยกันครับผม ในจุดต่างๆของ map นี้ครับ Coronet Highlands map นี้จะอยู่ค่อนข้างใกล้ครับแลกมาด้วยกับการที่เราพบ bandit ได้น้อยครับ ผมมาฟาร์มที่นี่ไม่ค่อยเจอ bandit สักเท่าไหร่เลยครับ เกิดค่อนข้างน้อยครับ โอเคครับผมนี่คือ map ครับ ของ Coronet Highlands ครับ ก่อนอื่นเราไปที่แคมป์ก่อนเลยครับ เราบินไปอย่างนี้เลยครับ จุดแรกครับ จะอยู่ใกล้ๆแคมป์ครับ จุดนี้เราจะพบกับ charm ครับ charm จะปรากฏอยู่ใกล้ๆแคมป์โอเคเราไปดูกันครับ เราจะเจอไหม ถ้าเราเจอเราจะเห็นกรอบข้อความขึ้นมาครับ ในจุดแรกนี้ครับ เขาจะอยู่บริเวณ ริมผาเนี่ยนะครับ โอเคครับ ไม่เจอไปจุดที่สองครับ จุดที่สองครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ตามเนินหินนี่เลยครับ เราบินไปตามทางครับ เราก็จะเจอกับคอน คอนเขาจะหลบอยู่ตามโขดหินเนี่ยครับ บางทีก็จะอยู่บนหน้าผาครับ เราต้องสังเกตดีๆครับ บางทีเขาก็จะป่าปนอยู่กับฝูงฮิปโปเนี่ยฮะ โอเคครับ นี่คือจุดที่สองครับ ของแมปนี้ ต่อไปไปจุดสุดท้ายกันดีกว่าครับ ที่เราจะไปพบกับโคเวอร์ครับ เราบินขึ้นมาบนหน้าผาใกล้ๆนี่เลยครับ แล้วก็บินตรงไปหาตรงที่มันเป็นป่าครับ มีต้นไม้เยอะๆเนี่ยครับโคเวอร์จะอยู่ตามต้นไม้เนี่ยนะฮะ ตรงจุดนี้เลยครับ เราจะสังเกตเห็นหินครับห้าก้อนตรงนี้ครับ เราจะพบโคเวอร์ในบริเวณนี้ครับ นี่คือจุดที่สามครับ ที่เราจะเจอกับโคเวอร์ ตรงนี้แหละครับ นี่ครับคือจุดทั้งหมดของ map Coronet Highlands ครับ โอเคครับผม ไปเจอกันคลิปต่อไปดีกว่าครับ ที่ map สุดท้ายครับ Alabaster Icelands คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ